I've been reading books of old, the legends and the myths.
ได้ปะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องวิ่งละ วิ่งแบบสโลว์อะ ไปยังวะ โอ้ ฟิตเข็งวะโอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ แต่มันเหงาล่ะ ครับ ปลาพยาบาลนะครับ <laughs> ท่าทางจะอร่อยมากครับเอาถุงแยงมาครับ นี่ครับ หลังฝนตกนะครับเราก็ออกหากินนะครับ เบาๆหนึ่งตัวต้มป่นครับใส่น้ำปลาหนึ่งขวด เค็มๆ ครับวันนี้เรามางุมหอยจูบนะครับ ขึ้นหอยขมนะครับนี่ครับ เตรียมล่อรถเลยนะครับ ถ้าเราดึงขึ้นนะครับ เออ หนักน้ำนะครับ นี่ครับดูครับดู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  เนี่ยครับปีนให้ดูครับ มันอยู่ในรถนะครับ พูดอ่ะ นี่ส่วนนี้เลยวะ เตรียมนี้วะ เยอะแยะ ตำง่าไหมวะ นี่มันงมหอยนะครับ โอ้ เยอะมากครับนี่ครับสาวเดียวนะครับ เยอะมากเลยครับ เต็มงาไหมเลยครับ เออเออเออ นี่ครับในขอนนี่ครับ อู้ เต็ม เออเออเออ อู้เยอะแยะอันนี้ยังมี ครับ ดูนะครับ ธรรมชาตินะครับ เต็มท้องเลยครับ ลูกมันนะครับเราจะปล่อยนะครับ กินไม่ได้นะครับเกือบแล้วมึง <laughs> ฮัลโหล นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ฝนตกหลังจากฝนตกนะครับ เออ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  เออเออ ปลาพยาบาลนะครับครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับครับ น่าทานมากครับ <laughs> ผลงานครับ
ใช่เลย
นี่ ทำฝ่ามือแล้ว เขียงนานะครับ